สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการลากาบอยตอนนี้คือในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็ในวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับผมมารีวิวของเล่นในลายก็อตซิลล่ากันอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เป็นของเล่นในซีรีส์ของ Sh Monster Art นั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้โหตบมือครับวันนี้นะก็อาจจะมาดูยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่าใน อี พี นี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับผมมารีวิวของเล่นก็อตซิลล่านะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนที่ได้ฉายไปในโรงภาพยนตร์นะครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในประเทศไทยก็นะครับผมไม่นัดวันนั่นเองนะครับทุกคนก็อ่ะวันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับผมมารีวิวกันกับเจ้านี่เลยครับผมแต่แต่ ปึ๊บ Sh Monster Art นะครับทุกคน Godzilla Minus One นั่นเองนะครับทุกคนนะจากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Minus One นะครับผมที่ในไทยก็น่าจะไม่ฉายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารีวิวกันกับเจ้าตัวงานตัวนี้ให้ดูกันนะครับว่ามันจะสวยงามสมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับทุกคนนะเพราะว่าหลายๆคนเขาบอกว่าตัวงานเนี่ยลงสีมาไม่ดีโมเดลไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับผมหลายๆอย่างนะครับทุกคนแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวกันในฉบับที่เป็นของผมก็แล้วกันนะแล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกับตัวละครตัวอื่นด้วยนะครับทุกคนนะนี่มาแล้วครับทุกคนต้องบอกเลยนะครับว่าตัวกล่องโคตรสวยเลยนะครับทุกคนมาในธีมสีขาวแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับเป็นรูปก็อตแมสวันตรงนี้นะครับผมที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปโปสเตอร์นะครับทุกคนแล้วก็จะมาเป็นพร้อมกับตัว G นะครับลบหนึ่งอะไรตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นตาแบนไดนะครับผมอะไรอย่างนี้ทั่วไปเลยนะครับผมเหมือนตัวอื่นๆนะซึ่งก็ตัวกล่องนะครับจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะแต่นี่ดูแบบใกล้ๆกันก่อนอ่านี่ข้างหน้านะครับข้างๆโว้วนะครับโคตรสวยเลยนะครับเป็นตัวรูปตัวงานเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็ข้างหลังนี่ข้างหลังนี้พิเศษมากเลยทุกคนก็ตัวกล่องตัวนี้นะครับผมไม่ได้มาเป็นรูปแบบที่เป็นกรงเล็บแล้วนะครับแต่เป็นรูปตัว G แบบนี้เลยนะครับทุกคนและเป็นพลาสติกใสๆนะครับสามารถมองเห็นตัวงานข้างในได้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับผมโอ้โห สวยจัดเลยนะครับแล้วก็ข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับทุกคนนะซึ่งก็โอ้โหสวยนะผมมองว่าสวยมากเลยนะครับผมกล่องเนี่ยแล้วก็ตัวงานเนี่ยจะสวยเหมือนกับที่ทุกคนล่ำลือกันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมในแบบที่ดูกันแบบใกล้ๆนะครับทุกคนทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไปสำหรับเจ้าก็อตซิลล่า Minus One ครับผม let's go สวัสดีครับทุกคนขอรับสู่ช่วงสาเร็วไคจูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเจ้า Godzilla Minus One ซึ่งเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมก็ปรากฏตัวมาในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Minus One ในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับซึ่งเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับผมยังมีข้อมูลที่ไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าจะมีความสูงอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่ง เมตร และหนักอยู่ที่ สองหมื่น ตัน และจุดเด่นของเจ้า Godzilla ตัวนี้นะครับทุกคนก็คือร่างกายของมันนะครับผมที่แสนจะดูโหดแล้วก็น่าเกรงขามอย่างมากนะครับทุกคนรวมไปถึงครีบหลังที่มีลักษณะแปลกใหม่นะครับผมไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนแล้วก็โคตรจะแหลมโคตรจะเท่โคตรจะสวยเลยนะครับทุกคนโอ้โห โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการแกะกล่องกันต่อเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Sh monsterarts Godzilla Minus One สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งก็ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันที่หน้ากล่องกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะซึ่งหน้ากล่องนะครับผมก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องโทนสีขาวล้วนแบบนี้เลยนะครับผมทั้งกล่องนะซึ่งผมชอบมากเลยนะครับผมที่กล่องเป็นสีขาวแบบนี้นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะผมชอบสีขาวนั่นเองนะครับแล้วก็หน้ากล่องตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นรูป Godzilla Minus One เลยนะครับที่เป็นตัวงานของเล่นเลยนะครับแล้วข้างหลังจะเป็นรูปตัว G นะซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นรูปโปสเตอร์หนังหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนแล้วจะมีเป็นตาแบนไดนัมโกะตรงนี้นะครับผมตามด้วยแบนไดนะครับผมทามาชิแล้วก็ Sh monsterarts Godzilla สองพันยี่สิบสามนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ G ลบหนึ่งตรงนี้นะแล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมตรา Godzilla สีทองปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะอ่าประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ด้านบนกล่องนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้เลยเป็นการเขียน Godzilla Minus One นะครับผมเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยเว้ยเฮ้ยนะครับอันนี้มาแปลกนะแล้วจะเป็นพลาสติกใสๆตรงนี้นะครับผมมองเห็นตัวงานข้างในได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมด้านข้างของมันนะครับผมก็จะเป็นรูปตัวงานเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วจะเขียนคำว่า Godzilla สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคนอ่าแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับผมฟึบอ่ะด้านนี้ครับผมโอ้โหจะเป็นการนะครับผมโชว์ตัวงานในรูปแบบที่เป็นเต็มตัวแบบนี้เลยนะครับทุกคนก็แตกต่างจากอีกด้านหนึ่งนะแล้วก็อันนี้คือข้างหลังนะครับทุกคนโอ้โหข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นรูปตัวงานตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นข้อความเล็กๆน้อยๆนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เชิงเล็กๆน้อยๆสิข้อความเยอะเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นอาจารย์ยูกิซาไกตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นรูปตัว G เลยนะแล้วก็ลบ หนึ่งจุดศูนย์ โอ้โหตรงเนี้ยสวยมากเลยนะครับทุกคนไม่ใช่เป็นกรงเล็บเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับทุกคนจะมาเป็นลักษณะตัว G แบบนี้เลยแล้วก็จะเห็นตัวงานข้างในด้วยนะครับทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นตา Sh monsterarts นะครับแล้วก็ warning อะไรก็ว่าไปนะอ่าแล้วก็ข้างล่างนะครับประมาณนี้เลยนะอ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมมาทำการแกะกล่องกันต่อเลยนะครับทุกคนนะตัวนี้นะครับผมบอกทุกคนก่อนว่าผมได้มามือหนึ่งนะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไอ้ตรงพลาสติกไอ้เนี่ยพลาสเตอร์ตรงเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิเทปตรงเนี้ยมันเหมือนมีรอยปิดทับมาสองชั้นอะผมงงมากเลยนะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมดวงดีก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่านะครับว่าตัวงานนี้เนี่ยมันจะสวยตามคำร่ำลือหรือเปล่านะครับผมแต่นันแตนโอ้โห มาแล้วครับทุกคนในกล่องนะครับไม่มีอะไรให้เลยนะครับมีแค่ตัวงานอย่างเดียวนะครับถ้วนๆเลยนะนี่เลยครับผมตัวงาน Godzilla Minus One นะครับทุกคนจะมาเป็นในลักษณะที่เป็นกล่องพลาสติกใสๆแบบนี้ตามเช่นเคยตามเดิมเลยนะครับทุกคนนะซึ่งขอภาวนานะครับทุกคนนี่คือเพิ่งแกะครั้งแรกนะหมายถึงแกะพลาสติกตรงนี้นะก็ขออย่าให้มีชิ้นส่วนหักนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่หลวมเลยนะครับสาธุเพียงๆได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมเรามาทำการแกะกล่องกันต่อเลยนะครับ ปึ๊บช้าๆช้าๆนะครับเดี๋ยวมันจะพังอีกอึ๊บอย่านะ อย่าอย่าหักอย่ามีแตกหักอย่ามีหลวมเลยนะครับทุกคนนี่แตนแตนแตนโอ้โห สังเกตเลยนะครับทุกคน detail ดีมากนะครับเออเอออย่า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 หล่นอย่าหล่นปึ๊บปึ๊บมาฟึบนี่ แวบ นี่โอเคไม่มีชิ้นส่วนไหนหลุดฮ่าถือว่าดีครับผมถือว่าดีนะมาครับทุกคนและนี่นะครับก็คือเจ้า Godzilla Minus One นั่นเองนะครับทุกคน สองพันยี่สิบสาม จากทาง Sh monsterarts นะครับทุกคนโอ้โหดูที่ตัวงานกันก่อนนะครับผมตัวงานนะครับสวยมากเลยนะครับทุกคน detail รายละเอียดดีมากเลยนะครับผมโอ้โหซึ่งเดี๋ยวผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตอนที่ผมถ่ายคลิปตอนนี้เนี่ยบ้านผมนะครับผมอยู่ในฤดูฝนทำให้คลิปเนี่ยหรือว่าแสงสว่างเนี่ยอาจจะไม่มีมากพอนะครับผมต้องเลยต้องปรับแสงเพิ่มนะครับก็ถ้ามีเฉดสีอะไรผิดเพี้ยนไปหรือว่ามืดไปก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าบ้านผมฝนตกนะครับตกมาเป็นเดือนแล้วครับผมอยู่ในฤดูฝนนะจะไม่เหมือนกับภาคอื่นๆที่เป็นฤดูหนาวนะครับผมนะนี่เลยครับทุกคน Godzilla minus one นะครับโอ้โห นี่คือตัวงานนะครับผมในแบบลักษณะที่เป็นยังไม่ได้จัดท่าอะไรเลยนะครับผมก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวต้องลองจัดท่ากันดูแล้วแหละนะครับนี่เป็นยังไงโอ้โหนะครับมาซะแบบ detail ดีจัดนะครับแล้วก็ครีบหลังนี่คือค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยผมชอบครีบหลังมากๆเลยนะครับเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งตัวงานนะครับผมก็จะเป็น action figure นะครับผมเราก็สามารถที่จะขยับได้เกือบทุกส่วนในร่างกายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอนะครับหัวนะครับผมปากอ้าปากปึ๊บปิดปากอะไรก็ได้หมดเลยนะครับแขนก็สามารถที่จะยกขึ้นลงได้หมดนะครับเออโยกโยกนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะครับผมจะพยายามขยับไม่เยอะนะครับผมเดี๋ยวตัวงานมันจะหลุดมันจะอะไรนะครับแล้วก็หางมันก็สามารถที่จะดัดได้นะครับทุกคนนี่ไปซ้ายไปขวาอะไรได้หมดเลยนะครับทุกคนโอ้โหดีมากเลยดูดินะครับแล้วก็ตัวงานตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะครับผมเป็นตัวแรกเลยก็ว่าได้นะครับผมที่สามารถที่จะขยับตรงนิ้วเท้าได้นะครับทุกคนตรงนี้เลยนะนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูแบบใกล้ๆนะครับนี่นะครับนิ้วเท้าของมันสามารถที่จะขยับได้นะครับทุกคนเห็นไหมนี่ฟึบฟึบนะกระดิกนิ้วได้ด้วยนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเป็นตัวแรกเลยก็ว่าได้มั้งในของ Sh monsterarts เนี่ยสามารถขยับได้อิสระเลยนะครับผมนี่สามนิ้วเลยนะตรงนี้เลยนะครับทั้งสองด้านเลยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นนิ้วโป้งน่าจะขยับไม่ได้นะครับนิ้วโป้งนิ้วนี้ขยับได้ฟึบเห็นไหมขยับได้เลยนะครับตามสะดวกตามความชอบของเราเลยนะครับทุกคนนะนี่ทุกคนเดี๋ยวมาดู detail กันแบบใกล้ๆกันนิดนึงนะครับทุกคนนี่ถ้ากล้องไม่โฟกัสก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห นี่คือ detail ละเอียดแบบใกล้ๆของเจ้าตัวงาน Godzilla Minus One ตัวนี้นะครับทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของมันนะครับโอ้โหถ้าสังเกตดีๆนะครับผมเหมือนเราจะเห็นตรงหน้าของมันเนี่ยเป็นแผลหรือเป็นอะไรสักอย่างด้วยไหมทุกคนตรงเนี้ยอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้ดูหนังด้วยแต่ก็ห้าม spoil ก็แล้วกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะอ้าปากได้นะครับปิดปากฟึบนี่ก็ยกคอขึ้นฟึบยกคอลงเออเอ้ยมันมันยกได้ป่าวะอันนี้มันยกทั้งตัวแล้วก็คิดว่าน่าจะยกได้อยู่นะครับแต่ว่าผมไม่กล้าขยับแรงเนี่ยน่าจะได้อยู่เห็นไหมมันจะเป็นข้อต่ออยู่นะครับนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ลักษณะอ่าหน้าตาของมันแบบใกล้ๆข้างหน้านะครับนี่โอ้โหแต่ว่าหน้าตาทำไมปากปิดไม่สนิทเว้ยเฮ้ยใช่ไหมเออปากปิดไม่สนิทอะนะครับแล้วก็นี่อีกด้านหนึ่งทุกคนว้าวนะครับดูงี้ดีกว่าสวยมากเลยนะครับดูดิการลงสีการเล่นเฉดสีอะไรนะครับแต่ว่าทุกคนก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมตัวงานนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับรูปที่เป็น prototype นะครับผมในด้านของการลงสีเนี่ยการลงสีจะมีลักษณะที่เป็นเหมือนกับคลุกฝุ่นหรือว่าลงสีมาเหลืองๆมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าตัวจริงเนี่ยตัวงานตัวจริงที่ผมเห็นตอนนี้มันสวยมากเลยนะครับผมการลงสีเนี่ยนะครับแต่ว่าในกล้องอาจจะดูไม่ได้สวยอย่างที่ผมเห็นนะต้องขออภัยนะครับในส่วนของครีบหลังของมันโอ้ my god นะครับโคตรใหญ่เลยนะครับใหญ่เกินนะครับใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าครีบหลังของมันเนี่ยน่าจะสามารถที่ขยับได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยครีบหลังสามารถขยับได้นะครับทุกคนนี่ฟึบฟึบเห็นไหมโอ้โหแต่ว่าครีบหลังตรงนี้นะครับผมเห็นหลายคนไม่ใช่หลายคนสิเห็นมีผู้สะสมบางคนนะครับผมมันหักด้วยก็ต้องระวังให้ดีเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เฮ้ยโชคดีว่ะไม่งอนะครับผมโชคดีมากเลยไม่งอนะครับแล้วก็สามารถที่จะมันไม่ได้สามารถหรอกอย่าไปจับเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันเปราะบางอย่างมากนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเป็นเหมือนยางๆนิ่มๆนะครับผมก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ก็มันก็มีโอกาสที่จะแตกหักได้เสมอนะครับทุกคนก็ท่องไว้เลยนะนี่ประมาณนี้นะครับผมข้างหลังตรงคีบหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ส่วนตรงพุงเนี่ยจะเป็นที่ส่วนอย่างนี้นะสามารถที่จะขยับอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมมาข้างล่างกันต่อนี่คือในส่วนของเท้านะครับแล้วก็ขาของมันนะครับเป็นน่องเลยครับผมน่องไก่โคตรใหญ่เลยทุกคนแล้วก็ดู detail ดินะครับ detail สวยมากนะครับแล้วก็เท้าเท้านี่อารมณ์เหมือนกับเท้าแบบเท้าไดโนเสาร์เหมือนกันนะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยนะครับลักษณะเท้าของมันโอ้แล้วก็ใต้เท้า ประมาณนี้นะครับหืมสวยจริงว่ะนะนี่ดูฝั่งนี้ดีกว่านี่นะครับเป็น raptor ได้เลยนะดูสิโอ้โห raptor ว่ะ <laughs> นะครับเป็น raptor ได้เลยเห็นไหมนิ้วเท้าของมันข้างล่างนี้นะครับผมสามารถดัดได้เลยนะครับผมตามความชอบของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ขาก็ขยับได้นะแล้วก็ในส่วนของครีบหลังที่มันลงมาจากตัวนะครับผมมาในส่วนของหางนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอ่ะถ้าทุกคนเห็นนะนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะเป็นชิ้นส่วนแบบนี้เลย นี่อ่าก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับโหได้ใหญ่จริงนะทุกคนเทียบกับมือผมดินะครับก็ต้องระวังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องระวังนะอ่าแล้วก็ข้างหลังครับผมจะมีลักษณะประมาณนี้นะอ่าโอ้โหไหนลองตั้งดูสิตั้งแล้วก็ลองจัดท่าดูเท่ๆสักท่าหนึ่งสิอ่าเอาแบบก้มไปข้างหน้าหน่อยนะครับผมจะขยับเท้าขึ้นมาอย่างนี้ฟึบทั้งสองข้างเลยฟึบฟึบให้มันสามารถที่จะก้มไปข้างหน้าได้นะครับ เฮ้ยได้ไหมก้มไปข้างหน้าหน่อยเฮ้ยก้มได้อยู่นะผมว่าน่าจะก้มได้อยู่แฮะเฮ้ยก้มได้อยู่นะอารมณ์แบบวิ่งอ่ะวิ่งไปข้างหน้า เออเนี่ยโอ้โหแต่ว่าอย่าไปทำดีกว่าผมว่านะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่จัดท่าอะไรไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับอ่ะมาประมาณนี้แล้วกันขอจัดแบบเท่ๆหน่อยนะครับปึ๊บฟึบอาปาก ฟับคำรามนี่เป็นไงโอ้โหนะครับนี่ดัดหางนิดนึงนี่เท่ซะไม่มีนะครับโคตรเท่เลยนะครับผมว้าวนะครับนี่ซึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันในมุมมองตรงนี้หน่อยดีกว่านะครับผมที่ให้มันเหมือนกับโปสเตอร์อะดูซิว่ามันจะเหมือนหรือเปล่านะครับแบบข้างหลังอย่างเงี้ยนะครับดูซิเออต้องต้องเงยขึ้นมาใช่ไหมฟึบ ฟึบอ่ะเงย ฟึบ เออเหมือนไหม นะครับเออผมน่าจะต้องไปฝึกเรียนรู้ในการจัดท่าใหม่แล้วแหละนะครับ <laughs> นะครับทุกคนเออก็ได้อยู่นะเฮ้ยทุกคนตรงนี้แหลมมากเลยทุกคนนะครับระวังนะเมื่อกี้แทงผมแล้วเจ็บจี๊ดเลยอะนะครับตรงนี้แหลมนะทุกคนระวังด้วยนะครับอ่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนแหมนี่ทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดู detail กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับนี่ โว้ my god นะครับ โอ้หน้าอกครับ นี่ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นสีแบบป้ายๆมาทุกคนเป็นเหลืองๆอ่ะเห็นปะนะครับแล้วก็จะมีความแตกต่างกันอยู่โอ้ สวยนะสวยมากๆเลยทุกคนนะครับนี่ตรงคอนะครับก็สามารถที่จะขยับตรงนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะสามารถขยับนี้ได้เลยนะแบบขยับซ้ายขยับขวาได้เลยนะครับนี่อ่ะขยับมาตรงนี้แล้วกันแล้วก็หางปึ๊บหางก็ดัดได้นะครับปึ๊บปึ๊บอ่าเบาๆแล้วกันอย่าไปทำแรงนะครับผมของพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแตกหักได้สูงเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับทุกคนอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับตั้งโชว์หน่อยอ่าประมาณนี้ อ่าเป็นไงทุกคนก็หวังว่าน่าจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับผมเออนะครับไหนๆก็แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับผมไปทำการเปรียบเทียบกับตัวงาน Sh Monsterarts ตัวอื่นนะครับผมว่าตัวงานตัวนี้มันจะมีลักษณะที่แตกต่างแล้วก็ความสูงแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมไป เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการที่ผมเอาไปเปรียบเทียบกับตัวละครต่างๆนะครับผมของทาง Sh monsterarts นะก็จะเห็นได้ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ไม่มากเลยนะครับผมก็เล่นด้วยกันได้นะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยก็ถือว่าจะอยู่ในช่วงของประมาณก็อตเฮเซอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตัวใหญ่กว่าปู่นิดนึงนะครับผมก็อตซิลล่าหนึ่งเก้าห้าสี่นะซึ่งตัวนี้อ่ะสูง ห้าสิบจุดหนึ่ง เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับทุกคนอ่ะแต่ว่าปู่สูง ห้าสิบ เมตรไงแต่ว่าตัวนี้สูงกว่านะครับทุกคนอ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองวัดไม้บรรทัดให้ดูด้วยนะครับนี่ไม้บรรทัดนะครับตัวงานนะครับสูงประมาณหกนิ้วนะครับทุกคนตามนี้เลยสูงหกนิ้วนะถ้านับคีบหลังของมันนะครับผมก็น่าจะประมาณเจ็ดนิ้วนั่นเองนะครับทุกคนโห ก็สวยมากๆเลยนะครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่เราก็ยังไม่ได้ดูหนังกันแต่ว่าผมมองว่าตัวโมเดลตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมเพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยเขาก็คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าเออไม่ตรงปกไม่ตรงอะไรแต่ว่าพอมาจับตัวงานจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สวยนะสวยในแบบที่ไม่ตรงปกอ่ะเออทุกคนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่เลยนะครับทุกคนผมก็ชื่นชอบมากๆเลยนะครับผมก็อตซิลล่าตัวนี้คือมันเป็นลูกผสมนะครับระหว่างตัวหลายๆตัวนะครับผมตั้งแต่ยุคโชวะยันเฮเซยันยุคเรวะอ่ะผมบอกเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถามว่าครบจบในตัวเดียวไหมก็ผมว่าตอบได้นะครับผมเป็นตัวที่ตอบโจทย์ตัวหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้นะสำหรับเจ้า Godzilla Minus One นั่นเองนะครับทุกคนก็ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทบวกลบนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยของหายากนิดนึงนะครับเพราะว่าคนเข้ามาปั่นตลาดกันนะครับผมก็เลยมีราคาแพงนิดนึงแต่ว่าหลังจากเนี้ยน่าจะมีมาขายมากกว่านี้นะเองนะครับทุกคนแล้วก็ราคาน่าจะลงมาก็รอช้อนกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Godzilla Minus One ตัวนี้นะครับทุกคนนะนี่โอเคนะครับซึ่งถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะก็จะมารีวิวในรูปแบบที่เป็นฉบับของผมนะถ้าอย่างนั้นเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพีหน้าผมจะมารีวิวตัวละครอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวเราไว้กลับมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับทุกคน อี พี นี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันครับผม